ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆช่างมือถือทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการรีวิวนะครับ ตัวมิเตอร์ที่ผมนำมาจำหน่ายนะครับ ก็คือเป็นของ RF4 นะครับ เป็นรุ่น RF สิบเจ็ด เอ็น นะครับ RF สิบเจ็ด เอ็น เป็นมิเตอร์ราคาประหยัดเหมาะกับช่างมือใหม่ที่กำลังหามองหามิเตอร์ที่ราคาหลักพันพันนิดๆนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวแล้วก็แกะกล่องดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง แล้วก็แนะนำการใช้งานนะครับ เรามาดูกันเลยครับ อันนี้ก็ถ้าของแท้ก็จะมีลายน้ำตรงนี้นะของตัว อาร์ เอฟ นะครับ เห็นไหม เปิดกล่องขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีตัวมิเตอร์นะครับ ตัวคู่มือนะครับคู่มือก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ คู่มือตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่า มีภาษา จีนกับภาษาอังกฤษเนาะสองภาษานะครับ ตัวนี้มีสองภาษานะครับ โอเค ตัวคู่มือผมเอาไว้ในกล่องเลยแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ มาดูตรงนี้นะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวมิเตอร์นะ ตรงมิเตอร์นี้ค่อนข้างที่จะ ใหญ่พอดีเลยนะ พอดีน่าจะเท่ากับตัว Unity ที่ผมจำหน่ายอยู่ก็คือ Unity อ่า สิบห้า บี นะครับ สิบห้า บี Max นะครับ สิบห้า บี Max นะ ก็จะเท่าๆกันนะครับ ตัวนี้นะ ก็นี่ครับ ถ้าฝ่ามือผมก็จะประมาณนี้เห็นไหม แล้วก็ในตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัว สายมิเตอร์นะครับ ตัวสายมิเตอร์ แล้วก็ตัว วัดอุณหภูมินะ ตัวนี้สามารถวัดอุณหภูมิได้ด้วยนะ เห็นไหม อ่า <coughs> เดี๋ยวเรามาลองตัวนี้นะครับ ลองตัวนี้ในเรื่องของตัวสายนะ ตัวสายเดี๋ยวแกะดูข้างในนะครับ ตัวนี้ตัวสาย ปั๊บ ดูความแหลมของตัว ปลายเข็มกันหน่อยนะ เดี๋ยวนะ มันถอดได้ไหมนะ มันถอดไม่ได้นะผมคิดว่ามันน่าจะถอดได้อ่ะถอดนี่ได้นะครับ อึ๊บ นี่ครับ ตัวสายมิเตอร์ก็จะเป็นสายที่มีขนาดใหญ่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราลอง test กันดูนะ <coughs> แล้วก็ ฟืบอ่ะตัวนี้เก็บก่อนนะครับ ตัวสายวัดอุณหภูมิเนาะ โอเค เดี๋ยวเราลอง อ่ะดูตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ตัวสายที่ผมแกะไว้ตรงนี้ก่อนนะนี่สายมันเนาะ ปึ๊บนะครับ มาดูหน้าปัดกันก่อน มาดูหน้าปัดอ่ะเดี๋ยวผมใส่ถ่านกันเลยก่อนแล้วกันเนาะ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราจะได้เปิด test กันเลยนะครับ การแกะใส่ถ่านนะครับ เปิดใช้งานก็หมุนด้านหลังตัวนี้นะครับ หมุนด้านหลังตัวนี้ คลายน็อตหนึ่งตัวนะครับ เดินออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะมีถ่านแถมไปให้นะครับ แถมไปให้นะ ปึ๊บ ตัวนี้ผมเอาไว้ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเอาถ่านผมใส่แล้วกันนะครับ ดูขั้วบวกขั้วลบดีๆนะครับขั้วบวกขั้วลบดีๆนะครับ มันจะมีบอกไว้อยู่นะขั้วบวกขั้วลบนะครับ วิธีใส่ก็คือใส่ข้างหน้าตัวนี้ก่อนแล้วก็ดันลงไปอย่างนี้นะครับ ขั้วลบอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ <coughs> นำชุดฐานตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ครับ โดยรวมนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยหน้าปัดค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับขึ้นมานิดนึงนะ ก็มีสกรีนบอกนะครับว่าเป็น RF4 นะครับ รุ่น RF สิบเจ็ด เอ็น นะครับ RF สิบเจ็ด เอ็น นะครับปึ๊บ ตัวนี้ก็มีไอตัวข้างนอกนะครับ จะเป็นพลาสติกนิ่มๆนะ เหมือนกับตัวซิลิโคนนะ เดี๋ยวผมขอ ลองแป๊บนึงว่ามันแกะออกได้นะตัวนี้นะครับ เหมือนมิเตอร์ทั่วๆไปเลยมันแกะออกได้นะ นี่ครับ <coughs> เป็นยางนิ่มๆนะ เหมือนของตัว Unity หรือว่ายี่ห้ออื่นๆเลยนะครับ ที่ทำออกมา เดี๋ยวผม ขออนุญาตลองดูแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะออกยังไง นะเดี๋ยวแกะให้ดูเนาะ เพื่อที่พี่ๆจะได้เห็นภาพกันชัดๆนะครับ รอแป๊บหนึ่ง นี่ นี่ครับ นี่ก็คือตัวเสื้อหรือว่า body มันเหมือนกับ Unity เลยนะครับ Unity ที่ทำออกมา แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวมิเตอร์มันนะ เห็นไหม อ่า โอเค ยัดไปที่เดิมนะครับ โอเค แล้วก็ยัดเหมือนเดิมนะ <coughs> มาดูในส่วนของตัว อ่า หน้าจอกันบ้างนะครับ ดูหน้าจอในส่วนของตัวย่านที่ให้มานะครับ ย่านที่ให้มานะครับ เบื้องต้นก็จะมีนะครับ ย่านหลักๆก็คือวัดไฟนะครับ อ่า เอ ซี นะก็คือไฟกระแสสลับนะครับ ไฟกระแสตรงนะครับ แล้วก็อันนี้มิลลิโวลต์นะครับ มิลลิโวลต์เนาะ แล้วก็ตัวนี้ จะวัดนะครับ เป็นย่านรวมก็คือวัดย่านโอห์มนะครับ ย่านไดโอด แล้วก็วัดย่านเสียงหรือว่าความต่อเนื่องนะครับ รวมอยู่ในตรงนี้นะครับ อันนี้วัดค่า C นะครับ วัด นี่วัดตัวอ่า แอมนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ กระแสนะครับ ตัวนี้ <coughs> แล้วก็ตัวนี้ล่าสุดก็คืออ่าตัวสุดท้ายนี่คือวัดในส่วนของตัวอ่าเรียกว่า อุณหภูมินะครับ อุณหภูมินะครับ กับสายที่ให้มานั่นเองนะครับอ่า เดี๋ยวเรามาลองเสียบในส่วนตัวสายมันนิดนึงนะครับ สายมันก็จะเสียบตัวนี้คอมนะครับ สีดำนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ อ่ะตัวนี้ก็เสียบตัวนี้นะครับ ถ้าเราวัดในส่วนของตัวย่านหลักๆ ก็คือวัดย่านไฟกระแสตรงนะครับ ไฟ ดี ซี แล้วก็ ค่าความต้านทานนะครับ แล้วก็ย่านไดโอด แล้วก็เรื่องของตัวเสียงนะครับ เราก็จะเสียบในตรงนี้นะครับ กับตรงนี้นะ เบื้องต้นเดี๋ยวเรามาลองดูหน้าปัดกันครับว่าตัว ขนาดตัวอักษรจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองที่วัดย่านโวลต์ดูก่อนนะครับ ไฟไฟ ดี ซี นะครับ ไฟ ดี ซี นะ ตัวอักษรตัวหนังสือก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็ยังสามารถนะครับ เปิด ไฟได้นะครับ เปิดไฟได้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตนี้ นี่เปิดไฟได้เห็นได้ชัดเจนเห็นไหม อ่า เดี๋ยวลองดูว่าไฟเนี่ยมันจะอยู่ได้นานไหม หรือว่ามันจะปิดออโต้ไหมนะครับ ไฟนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตัวนี้ผมเปิดนะ โดยปกติอย่างเช่น ยู ดี ที เนี่ยเวลากดเปิดนะ มันจะเปิดได้แป๊บเดียวนะครับ แล้วมันก็จะดับตัวลงไปนะ เดี๋ยวเราลองดูตัวนี้ว่า มันจะเปิดได้ยาวนานต่อเนื่องไหมนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ดับนะครับ ตัวนี้ยังไม่ดับนะ แล้วก็เดี๋ยวลองมาทำการวัดนะครับ ในส่วนของตัวอะไรเดียวเราวัดอะไรดีนะ ตัว supply ผมแล้วกันนะครับ ผมขออนุญาตเปิดตัว supply นะครับ แล้วก็ เอาตัวสายมิเตอร์นี่มานะครับ สายมิเตอร์นี่มานะ <coughs> นี่นะครับ ตัวปากคีบตัวเนี้ยที่ผมใช้กับตัว supply นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ผมปรับอ่าไฟอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหนึ่ง โวลต์นะครับ สี่จุดหนึ่ง โวลต์นะปึ๊บอ่าลองเอาสายบวกคีบนะครับ สีดำแล้วก็ปากสีดำคีบนะครับ ดูซิว่าไฟจะขึ้นประมาณเท่าไหร่นะครับ <coughs> อ่า สี่จุดหนึ่ง เป๊ะเลยนะครับ สี่จุดหนึ่ง เป๊ะเลยนะ เห็นไหม ครับ ตัวตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวหลักทศนิยมทั้งหมด สาม จุดนะ สาม จุดนะ ตัวที่ผมชอบก็คือเบื้องต้นเลยนะครับ ตัวเลขค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ใหญ่มากๆเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือว่าไฟหน้าจอนะ ไฟหน้าจอไม่ดับนะ ไม่ดับนะ โอเคเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราใช้เนี่ยก็สามารถเปิดได้ยาวๆเลย แต่อาจจะ มี <coughs> เปลืองถ่านนิดนึงนะ เปลืองถ่านนิดนึงเนาะ ก็อาจจะต้องลองเทสอีกทีนึง อย่างที่เคยใช้ในส่วนของตัว ยู ดี ที เจ็ดสิบ บี นะครับ ยู ดี ที เจ็ดสิบ บี ก็เป็นถ่าน เก้า โวลต์นะครับ ถ่าน เก้า โวลต์ก้อนสี่เหลี่ยมเนี่ย ก็เดือนละก้อนนะ โดยประมาณ เดือนละก้อนโดยประมาณนะครับ ตัวนี้นะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาลองวัดในส่วนของย่านอื่นๆกันบ้างส่วนไฟ ไฟหน้าจอนี่ผมจะขอเปิดไว้เลยแล้วกันนะครับ ไฟหน้าจอนี่ผมจะเปิดไว้เลยนะ ต่อไปเรามาวัดในส่วนของย่านค่าความต้านทานนะครับ สังเกตที่ สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ เป็นย่านของความต้านทานนะ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นย่านไดโอดนะครับ ให้เรากด select ตรงนี้นะครับแมป ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของย่านนะครับ ความต่อเนื่องเห็นไหม เป็นรูปลำโพงตรงนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของย่านไดโอดเห็นไหมครับ นี่คือการเปลี่ยนโหมดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟหน้าจอแล้วกันนะ เพื่อจะได้เห็นชัดเจนเนาะ ปึ๊บ เดี๋ยวเรามาลองอ่าจับในส่วนของตัวมิเตอร์กันดูนะครับ ว่าถ้าเป็นย่านไดโอดเนี่ย ค่าความต้านทานอ่าค่า กระแสมันจะเท่าไหร่นะครับ กี่โวลต์ นิ่งไม่นิ่งนะครับ นิ่งไม่นิ่ง อ่าค่าอาจจะยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมไม่นิ่งเท่าไหร่ แต่ว่าเราจะดูครั้งแรกที่เราแตะปุ๊บเนี่ย อาจจะยังไม่นิ่งเท่าไหร่ เดี๋ยวลองดูในสองย่านโอห์มสิ เป็นไงบ้างนะครับ ปุ๊บ นี่ <coughs> ก็ค่าได้เคียงศูนย์ที่สุดก็จะโอเคนะครับ เห็นไหม ประมาณ สี่ สาม ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ โอเคเลย เห็นไหมครับ สอง นะครับ นี่เห็นไหม หนึ่ง ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ถ้าในส่วนของย่านความต้านทานหรือว่าย่านโอห์มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ย่านไดโอดดูซินะนี่ย่านเสียงความความต่อเนื่องนะ เดี๋ยวเราลองฟังในส่วนตัวเสียงกันว่าลำโพงนี่มีเสียงดังประมาณเท่าไหร่นะ ผมถือว่าโอเคเลยนะครับ ในส่วนส่วนของเรื่องความดังของตัวเสียงนะครับ ลองฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเทียบความดังกับตัวฟุกแล้วกันนะครับ ผมก็จะเทียบกับตัวฟุกนะ ตัวนี้ขอเป็นเทียบกับตัวฟุกหนึ่งหนึ่งเจ็ดตัวนี้นะครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมขอตั้งตรงนี้นะ <coughs> ใกล้ๆกันตรงนี้ เดี๋ยว อ่า ปรับไปที่ย่านความต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวยืมสายมิเตอร์ตัวนี้แป๊บหนึ่งเนาะ วัดเทียบกับความดังนะสำหรับ ผมผมคิดว่าเสียงเนี่ยดังโอเคเลยนะครับ ดังโอเคเลย อ่ะ ผมเสียบตัวนี้เข้าไป <coughs> นี่คือฟุกนะครับ อ่า นี่เสียงฟุกนะครับ อันนี้เสียงของ RF4 นะครับ อ่า พี่ๆว่าเสียงไหนดังกว่ากันครับ นี่นะครับ มิเตอร์ของฟุกนะครับ ผมว่าตัวของ RF4 เนี่ยดังกว่าตัวฟุกเยอะเลยนะครับ ดัง ดัง ดังกว่าตัวฟุกเยอะเลยนะครับ ในส่วนของความดังของตัวเสียงนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเก็บตัวนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวจะขอยืมตัวสายมิเตอร์ตัวนี้แล้วกันนะ เพราะว่า อ่า สายตัวนี้มันไม่แหลมเนาะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ทดสอบในส่วนของย่านวัดกันนะครับ เดี๋ยวจะใช้ วัดที่ตรงบอร์ดจริงกันให้ดูนะครับผม ปึ๊บ ตัวนี้ลองใช้มิเตอร์ลองใช้สายตัวนี้ดูนะครับสายตัวนี้ เราลองเช็คดูว่าค่าความต้านทานจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็นิ่งๆนะครับศูนย์จุด อ่าใกล้เคียงศูนย์มากที่สุดก็คือประมาณจุดสองครับด้านหลังนะจุดสองด้านหลังนะครับอ่ะ ลองมาดูในส่วนของย่านความต้านทานกันบ้างอ่าย่านไดโอดกันบ้างนะครับปุ๊บ แต่ข้อเสียก็คือตัวนี้นะครับไม่มีเสียงนะครับไม่มีเสียง ปิดสั้นปิดยาวนะเห็นไหมไม่มีเสียงปิดสั้นปิดยาวเนาะ นะครับแต่ว่าค่า ใกล้เคียงศูนย์อยู่นะครับประมาณหนึ่งหรือว่าสองนะครับหนึ่งหรือว่าสองก็ถือว่าโอเคนะครับอยู่ในเนี่ยย่านที่ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็คือค่อนข้างที่จะมาตรฐานอยู่นะแต่ว่าตัวนี้คือผมเปลี่ยนเป็นสายนะครับสายที่ปลายมันแหลมขึ้นมานะปลายมันแหลมขึ้นมานะเห็นไหมอ่าสายเดิมที่เขาแถมให้มาก็ปลายมันจะใหญ่นิดนึงนะปลายมันจะใหญ่นิดนึงเวลาเราวัดบนบอร์ดอาจจะไม่ถนัดนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองเทียบกันดูนะ เห็นไหมครับนี่ <coughs> ใครสนใจสายมิเตอร์ก็ทัก inbox สอบถามได้นะสายมิเตอร์ก็มีเหมือนกันนะครับตัวนี้นะสายมิเตอร์ตัวนี้ก็มีเยอะมีหลายยี่ห้อแล้วก็ ผมก็ได้ทำการลองสั่งลองอะไรเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวเรื่องของตัวสายอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่แหลมอย่างเดียวเนาะบางทีก็แหลมแต่ว่ามันใช้งานอ่าได้ไม่ดีก็มีนะครับตัวนี้ก็โอเคเลยเห็นไหมนะ ตามมาด้วยนะครับในส่วนของตัวนี้ก็คือเป็นย่านวัด C นะครับตัวนี้เราก็อ่าส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ใช้งานกันนะครับตัวนี้นะตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้วัดตัว แรงดันไฟนะครับก็คือกระแสไฟเนาะเป็นแอมป์นะครับมิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ไมโครแอมป์นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือตัวนี้ครับในเรื่องของการวัดอ่าเขาเรียกว่า อุณหภูมินะครับตัวนี้ประมาณยี่สิบแปดเนาะยี่สิบแปดองศาเห็นไหมครับตัวนี้นะอ่าตอนนี้ผมเปิดแอร์อยู่เนาะ ครับตัวนี้ก็ถือว่าครบในส่วนของอ่าสี่ย่านวัด หลักๆที่เราใช้ในงานมือถือก็คือได้แก่ในส่วนของตัว วัดไฟ ดี ซี นะครับไฟกระแสตรงนะครับแล้วก็ค่าความต้านทานไดโอดความต่อเนื่องแล้วก็รวมถึง ตัววัดอุณหภูมินะครับค่อนข้างที่จะครบแล้วนะครับที่เราใช้กันในการ วัดในพื้นฐานตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองวัดในส่วนตัวบอร์ดจริงกันบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะตัวนี้ผมก็จะเริ่มจาก การวัดในส่วนของค่าความต้านทานแล้วกันนะครับเพราะว่า ไฟโวลต์เนี่ยเราลองวัดแล้วเนาะเมื่อกี้ผมวัดจาก supply ก็ถือว่าค่าที่ได้ค่อนข้างที่จะพอใจแล้วก็ตรงเลยนะครับ อ่าตัวนี้เดี๋ยวผมปรับในส่วนของตัว ย่าน ย่านโอห์มนะครับย่านค่าความต้านทานเนี่ยผมจะวัดในส่วนของตัวหัว C นะครับ เพื่อเทียบกับกาวดูหรือว่าตรงไหนตัวอ่าคอยนะครับแล้วว่าลายไฟหลักๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเห็นไหมว่าลายไฟเนี่ยมันช็อตหรือเปล่า ค่าที่ได้ก็คือเป็นตัว K นะครับค่า K นะครับแค่ K ก็ถือว่าโอเคนะครับลายไม่ได้ช็อตอย่างนั้นนะครับ ถ้าค่า M ล่ะมีขึ้นบ้างไหมอ่าเดี๋ยวนี้ สาม เค นะครับ ปึ๊บนี่ นี่บางตัวค่า M ก็ถือว่าโอเคนะครับ ที่เราจะใช้วัดในส่วนของตัวย่านคล้ายๆกับวัดย่านไดโอดนั่นเองนะครับ ในส่วนของการใช้ค่าความต้านทานวัดนะครับ เดี๋ยวในส่วนของตัว R เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บนึงนะครับ เพราะว่า อ่าไม่ได้ไม่ได้ส่องกล้องนะ มันก็จะมองเห็นในส่วนของตัว R เนี่ยค่อนข้างที่จะยากนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตส่อง ด้วยสายตาแป๊บหนึ่งว่าพอเห็นสักตัวหนึ่งไหมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสุ่มแล้วกันนะครับ สุ่มสักตัวหนึ่งนะ ผมไม่แน่ใจว่า จะโดนหัวมันไหมนะครับ เพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ ตัวนี้ <coughs> นิ่งไหม ตัวไหนดี นี่ผมวัด R นะครับ ผมพยายามวัดที่จะวัด R ให้กับพี่ๆนะครับ แต่ว่ามันไม่นิ่งเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้ส่องกล้องแล้วก็วัดนะครับ ไม่รู้ว่าจิ้มโดนหัวมันหรือเปล่า อันนี้ก็ ค่าประมาณ เท่าไหร่เอ่ย ตัวนี้เหมือนจะค่าจะวิ่งไปเรื่อยๆนะ บางทีการวัด R นะครับ ก็ต้องถอด R ออกมาวัดข้างนอกวงจรเนาะ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองวัดตัวนี้ดูนะครับ น่าจะใช่ R หรือเปล่านะ เดี๋ยวนะ ส่องแป๊บหนึ่ง อ่าโอเค การวัดก็ค่อนข้างที่จะขึ้นไวแล้วก็นิ่งอยู่นะครับ ตัวนี้ R ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่หน่อย ก็ประมาณ สิบสอง โอห์มนะครับ R ตัวนี้ สิบสอง โอห์ม ก็ถือว่าโอเค ค่านิ่งๆนะครับ อ่ะ ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งย่านที่เราใช้กันบ่อยๆ ก็คือในส่วนของย่านไดโอดแล้วกันนะครับ ย่านความต่อเนื่องเนาะ ย่านความต่อเนื่องก็ใช้วัดคอยนะครับ วัดคอยที่เราวัดกันก็ ปุ๊บก็จิ้มลงไปเลยนะครับ นี่ครับ พอคอยขดลวดเนี่ยไม่ขาดก็จะมีเสียงดังนะ แต่ถ้าช็อตรอบก็มีเสียงดังเหมือนกันนะครับ <laughs> นะครับ นี่คือเราจะวัดได้ประมาณว่าคอยขาดหรือไม่ขาดประมาณนั้นนะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าโอเค ต่อมานะครับ ย่านความต้านทานกันบ้างนะครับ ย่านความต้านทานก็ถือว่าใช้กันบ่อยเลย ก็คือเหมือนเดิมนะครับ สีแดงนะครับ จิ้มลงกาวแล้วก็สีดำวัดนะครับ ตรงนี้ แต่ข้อเสียก็คือมันไม่มีเสียงติดสั้นแล้วก็ติดยาวนะ แต่ว่าเรื่องของค่าเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งเลยนะครับ เห็นไหม ไม่แกว่งขึ้นไวแล้วก็นิ่งนะครับ ขึ้นไวแล้วก็นิ่งนะ ปุ๊บ ดูว่าโอเคนะครับ เห็นไหม ค่าค่อนข้างที่จะขึ้นไวแล้วก็นิ่งๆเลยนะครับ ขึ้นไวแล้วก็นิ่งๆเลย เห็นไหม ไม่ค่อยแกว่งนะครับ ไม่ค่อยแกว่งก็ถือว่าโอเคนะครับ ในส่วนของการใช้วัดในส่วนของย่านค่าความต้านทานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไฟที่จ่ายออกจากตัวเครื่องครับ ในส่วนของย่านความต้านทานเนี่ยเขาจ่ายไฟออกไปเท่าไหร่นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ ผมก็วัดในส่วนของตัวย่านตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้เขาจ่ายไฟออกไปที่สามโวลต์นะครับสามโวลต์เนาะสามโวลต์นะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นในส่วนของตัวอ่ามิเตอร์ฟุกนะครับมิเตอร์ฟุกที่ชอบใช้กันนะครับ ถ้าย่านความต้านทานเนาะเดี๋ยวลองปรับให้ดูนะ พอย่านความต้านทานปุ๊บเขาจะจ่ายไฟออกไปที่ประมาณ เท่าไหร่เอ่ยตัวนี้จ่ายไฟเท่าไหร่ เป็นย่านความต้านทานหรือยัง อ่าฟุกนี่จ่ายออกไป สองจุดห้า นะครับ แปลกนะปกติมันจะ จ่ายเยอะกว่านี้นะครับฟุก <coughs> เดี๋ยวมาดูฟุกตัวใหญ่ของผมอีกทีนึงนะ ตัวใหญ่ตัวนี้ผมเป็น หนึ่ง เจ็ดเจ็ด นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวลองดูว่าตัวหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับ มันจ่ายย่านความต้านทานเนี่ยมันจ่ายไฟเท่าไหร่นะครับ ไหนอะ ไม่ใจอ๋อนี่เจ็ดโวลต์นะครับเจ็ดโวลต์เห็นไหมตัวนี้จ่ายออกไปเจ็ดโวลต์นะหรือว่าเมื่อกี้ผมอ่าน ทศนิยมผิดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูตัวเล็กอีกทีนึงนะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ตัวใหญ่มันจ่ายอยู่ที่เจ็ดโวลต์นะครับดูตัวเล็กว่ามันจ่ายเท่าไหร่นะเมื่อกี้สามโวลต์เหรอครับสองโวลต์เหรอ ก็ยังแปลกใจอยู่นะ ปั๊บ ปั๊บ สองจุดห้า โวลต์นะครับ สองจุดห้า โวลต์ ไม่แน่ว่าฟุกตัวนี้แบตเตอรี่ผมอาจจะอ่อนนะครับตัวนี้เห็นไหมมันจ่ายไฟออกไปที่ สองจุดห้า นะครับตัวนี้จ่ายออกไปที่สามเลยนะครับสายสามโวลต์เลยนะเห็นไหม คือยิ่งจ่ายเยอะมันจะยิ่งนิ่งนะครับยิ่งยิ่งจ่ายไฟเยอะมันจะยิ่งนิ่งแล้วก็ อ่านค่าได้ไวนะครับอ่านค่าได้ไวจากตัวนี้นะครับจ่ายออกไปที่สามโวลต์เห็นไหมสามโวลต์ถือว่าโอเคเลยนะครับโอเคเลยไม่ไม่ไอ้นี้เท่าไหร่นะครับไม่แบบไม่ขี้เหร่นะครับไม่ถือว่าไม่ขี้เหร่แล้วก็ เสียงอย่างเดียวคือไม่มีเสียงติดสั้นติดยาวอย่างเดียวนะครับไม่มีเสียงติดสั้นติดยาวอย่างเดียวนะครับโดยโดยรวมนะครับภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับโอเคเลยนะครับสำหรับตัวผมที่อ่าราคาเริ่มต้นนะมิเตอร์ราคาเริ่มต้นที่ไม่แพงนะครับพันกว่าบาทนะครับพันกว่าบาทตัวนี้สองค่าย RF4 นะครับของค่าย RF4 นะครับขนาดพอดีมือนะครับแล้วก็เรื่องของแสงสว่างหน้าจอเห็นไฟชัดเจนตัวหนังสือชัดเจนนะครับเปิดไฟได้นานอยู่นะครับตัวนี้นะแล้วก็ย่านวัดต่างๆค่อนข้างที่จะครบสำหรับช่างมือถือนะครับ ช่างมือถือนะ โอเคถ้าใครสนใจในส่วนตัวมิเตอร์นะครับตัว RF4 ตัวนี้นะครับสำหรับช่างซ่อมมือถือก็ inbox เข้ามาสอบถามได้หรือจะดูที่นะครับเว็บนะครับเว็บตัวเพจด้านบนตัวนี้นะครับที่ผมขึ้นลิงก์ไว้ด้านบนตัวนี้เห็นไหมเทพช็อป ดอท คอม นะครับ mobile เทพช็อป ดอท คอม ตัวนี้นะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับเลือกซื้อเลือกหาอุปกรณ์เครื่องมือช่างต่างๆได้เลยนะครับ สินค้าทุกชิ้นเนี่ยผมก็จะทำการแกะลองใช้ลองรีวิวดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ถึงจะเอามาลงขายนะครับ เพื่อที่จะได้มีคำตอบให้กับพี่ๆนะถ้าพี่ๆซื้อสินค้าเครื่องมือช่างกับผม ได้รับคำแนะนำจากผมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะถูกใจแน่นอนนั่นเองนะครับ ก็ยังไงผมฝากไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ใครสนใจนะครับมิเตอร์ ตัว RF4 นะครับ RF 17N นะครับ ก็ inbox เข้ามาได้นะครับ ขอบคุณคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ